Miss Tiffany's Universe สองพันสิบห้า Beauty Real
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe ประจำปี สองพันสิบห้า นะคะ หมายเลข สิบหก ค่ะ แซนนะคะ พิมพ์นารา อธิพัฒน์เดชากรค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ เกิดในครอบครัวเชื้อสายจีนนะคะ แล้วก็มีพี่ชายคนนึง แล้วก็อยู่กับแม่ค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะ แซนไม่เคยกราบเท้าแม่เลยสักครั้งเดียว แต่ว่าวันที่รับปริญญาเป็นวันแรกที่ตัดสินใจที่พอแบบว่าเราสำเร็จการศึกษาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกราบแม่กลางมหาลัย แล้วก็เลยรู้สึกว่าจากสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำแล้วพอเราได้ทำในวันเนี้ย มันทำให้ชีวิตเรารู้สึกแบบว่าโล่งขึ้น บางทีบนเวทีนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเวทีของคนที่สวยที่สุด แต่ว่าหนูคิดว่ามงกุฎเนี่ยนะคะ เป็นรางวัลการันตีของคนที่พร้อมที่สุด ยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ในโลกโซเชียลต่างๆนะคะ ช่วยกันโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้แซนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Miss Tiffany's Universe สองพันสิบห้า Beauty Real.